ซื้อเคสมือถือดีๆได้ง่ายๆ คลิกเลย
繰り出そう。繰り出そう。七色の黄昏降りてきて
อย่าลืมมากดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเรากันนะคะ
風は
เคส iPhone กดไลค์
なんだか涼しげ土曜日の夜は
caseizone ของแท้ มั่นใจ
にぎやか。
สวัสดีครับ ผมแจ็ค caseizone นะครับ วันนี้จะมารีวิวเคส Galaxy S4 อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ USAMS นะครับผม เป็นเคสลักษณะไดอารี่นะฮะ ก็ไดอารี่ยังไงก็คือเปิดปิดได้นะครับ มีฝาหน้า ตัวนี้เนี่ย คุณสมบัติเด่นๆของเขาก็คือตั้งได้ด้วยนะครับ ก็คือปึ๊บ ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ถ้าเกิดมันมีน้ำหนักของเครื่องเนี่ยมันก็จะตั้งอยู่นะครับ แต่นี้ก็คือ ลองตั้งให้ดูก่อนนะครับ เป็นการดีไซน์ที่ ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็การตั้งได้เนี่ยทำให้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วย อย่างเช่นบางทีเรานั่งดูหนังนั่งเล่นเกมตัวนี้โอเคนะครับ ส่วนวัสดุของตัวนี้เนี่ยเป็น หนัง PU ก็คือหนังเทียมนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาบุมาด้วยทำให้มันมีลักษณะของความนิ่มนะครับ เวลาจับก็คือจะนุ่มมือนะครับ สังเกตว่าพอกดลงไปปุ๊บมันจะนิ่มๆนะครับ ก็ตรงนี้เป็นโลโก้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มความหรูหราของตัวนี้ก็คือ การ ปั๊มลายลงบนฝาหน้านะครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยีความร้อน High Frequency นะครับผม ตรงนี้สามารถเสียบนามบัตรได้ด้วยนะฮะ นี่เอานามบัตรมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ พกพาเก็บนามบัตรได้ด้วยนะครับ สำหรับการเย็บขอบเย็บมุมเนี่ยก็จะเย็บด้วยด้ายนะครับ โดยการเย็บขอบอย่างประณีตนะครับ ก็ จะมีด้ายให้โผล่ออกมาเห็นอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ เหมือนคล้ายๆเสื้อผ้าครับ ก็จะมีได้ร่องรอยการเย็บอยู่บ้างนะฮะ แต่โดยรวมถือว่าเนี้ยบนะครับ ตัวนี้ ครับผมก็มีให้เลือกสีสีนะครับ ก็จะมีสีดำจริงๆมีสีเทาอีกสีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีของนะครับ ก็มีดำเทาแล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็สีฟ้าตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้กับUSAMS อีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับเคส Galaxy S4 เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับผม สวัสดีครับ